สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์ค่ะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรก ปักษ์แรก นับตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 พฤศจิกายน ปี 2566 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ไปจนถึง 15 สิงหาคม โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับชีวิตโดยทั่วๆไปนะคะของชาวกรกฎเนาะในช่วงปักษ์แรกของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ นั่นก็คือดาวเสาร์เนาะดาวเสาร์ได้กลับมาโคจรเดินหน้าได้แล้วนะคะ ดังนั้นชาวกรกฎท่านใดนะคะที่อาจจะมีอาการป่วยเรื้อรัง เป็นเป็นหายหายก็นับว่าสุขภาพร่างกายของคุณนั้นจะกลับมาแข็งแรงมากขึ้นค่ะ รวมไปถึงชาวกรกฎท่านใดที่อาจจะมีความคิดมาก คิดเยอะ มีความฟุ้งซ่าน คิดแต่เรื่องเก่าๆเดิมๆซ้ำๆ โดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะดาวเสาร์ขยับเดินหน้าได้นะคะ ก็จะทำให้ชาวกรกฎนั้นจะมีความผ่อนคลาย แล้วก็จะมีความวิตกกังวลที่ค่อยๆลดน้อยลงไปนะคะ ในวันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไปค่ะ ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ภพปุตตะ ส่งผลให้ชาวกรกฎมีเกณฑ์จะได้เดินทางทั้งใกล้และไกลเข้ามาหลายคนอาจจะได้เดินทางไปทำบุญออกพรรษา ไปทอดกฐิน หรือว่ามีเกณฑ์นะคะจะได้ไปพบปะพบเจอกับเพื่อน กับสังคมใหม่ๆมากขึ้นนะคะ 3 พฤศจิกายน ดาวศุกร์ก็จะโคจรเป็นปทุมเกณฑ์กับดวงชะตา ก็นับว่านะคะชาวกรกฎจะเป็นตำแหน่งที่ดาวศุกร์นั้นจะให้คุณให้ลาภให้ผลกับเจ้าชะตาสูงมากเลย เพราะว่าดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้จะช่วยส่งเสริมให้ชาวกรกฎจะมีเสน่ห์มีเมตตามหานิยม จะทำให้ผู้คนทั้งหลายจะรักใคร่และก็อยากจะให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกับคุณนะคะ เอาล่ะก็ถือว่าในช่วงนี้เนาะหากชาวกรกฎท่านใดที่อาจจะลำบากเดือดร้อน อยากจะไปขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ หรืออยากจะไปขอให้ผู้คนช่วยเหลือเกื้อกูลใดๆ คุณก็มีโอกาสจะได้รับความสมหวังเข้ามานะคะ 4 พฤศจิกายน ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าคุณจะต้องขีดเส้นใต้ไฮไลท์เอาไว้ นั่นก็เป็นเพราะว่าดาวพระเกตุนะคะ ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวเทวดา จะโคจรเข้าสู่ลาภะเป็นลาภเป็นผล ย้ายเข้าสู่ภพแห่งความสำเร็จของชาวกรกฎค่ะเรียกว่าบุญที่เคยทำจะหนุนนำให้เจ้าชะตาประสบกับความสำเร็จในทุกเรื่องจะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา พระเกตุในลาภะนั้นก็หมายถึงลาภลอยนะคะบุญกุศลจะหนุนส่งนะคะและเมื่อมาโคจรร่วมกับดาวมฤตยูนั้นก็นับว่าในหลายคนหลายท่านจะได้โชคลาภแบบไม่คาดฝันจะมีโชคดีอย่างเหลือเชื่อนะคะ นอกจากนี้ค่ะพระเกตุนั้นก็ยังหมายถึงการที่จะได้ทำบุญ การที่จะได้ช่วยเหลือคนอื่น เอาล่ะก็ถือว่านะคะหากในช่วงระยะเวลานี้ หากชาวกรกฎท่านใดนะคะมีโอกาสได้ไปเข้าวัดได้ไปทำบุญ ได้ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไม่ว่าคุณจะไปขอโชค ขอลาภ ขอให้มีบุตรมีบริวารใดๆก็ตาม คุณก็มีเกณฑ์จะได้รับโชครับพรจากเทพเทวดา จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสมหวังสำเร็จในสิ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจในช่วงนี้นะคะ ดวงการงานทั้งดาวอาทิตย์และก็ดาวอังคารนะคะ ก็จะยังโคจรเล็งไปที่เรือนการงานของชาวกรกฎค่ะ ดังนั้นแม่หมอก็มองว่าเนาะในช่วงปักแรกนี้ อาจจะมีความวุ่นวายหลายอย่างเข้ามาอยู่นะคะ บางทีคุณจะต้องไปเจอกับเรื่องยุ่งๆนะคะ หรือเพื่อนร่วมงานอาจจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับคุณเท่าที่ควรบางครั้งบางคราว เราก็อาจจะต้องไปเจอกับคนที่นิสัยไม่ดีทำให้เรารู้สึกแย่ ก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงกันไปค่ะ อย่าไปเสียเวลากับคนพวกนี้ เพราะยิ่งจะทำให้คุณอารมณ์เสียแล้วมันจะส่งผลต่อหน้าที่การงานของคุณได้ ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ ช่วงนี้จะยังหนีไม่พ้นนะคะ งานเก่าๆเดิมๆ ที่อาจจะวนเวียนกลับมาให้คุณต้องแก้ไข และชาวกรกฎนั้นจะต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆกันให้ดีนะคะ ส่วนคนที่ค้าขายคนที่ทำธุรกิจก็ถือว่าธุรกิจการค้าของคุณยังไปได้เรื่อยๆค่ะ และดาวศุกร์ที่ย้ายมาโยกหน้าลัคนานั้น แม่หมอก็มองว่าน่าจะเข้ามาช่วยเพิ่มจำนวนลูกค้า และคนที่เข้ามาอุดหนุนคุณให้มากขึ้นนะคะคนที่ทำธุรกิจก็เช่นกันนะว่าจะยังเติบโตขยับขยายได้อยู่ และบางทีอาจจะได้เจอคนใจดีที่จะเข้ามาช่วยชี้ช่องทางแนวทางในการสร้างธุรกิจด้วยนะคะ ดวงการเงิน เอาล่ะชาวกรกฎชีวิตอาจจะวุ่นวายบ้างนะคะ เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับภาระหน้าที่ต่างๆแต่ว่าสำหรับดวงการเงินของคุณนั้น จัดว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ เรียกว่าน่าจะติด1ใน3ราศีที่ดวงดีเกี่ยวกับการเงินนะคะ เพราะว่าอันดับแรกเลยค่ะ ดาวศุกร์ที่โคจรเป็น3แก่ลัคนานั้น นับว่าจะเข้ามาช่วยเรียกทรัพย์ เรียกโชค ให้กับเจ้าชะตาอยู่ไม่ขาดนะคะ ส่วนดาวการเงินที่โคจรอยู่ในราศีตุลก็จะส่งผลให้หลายคนเลยค่ะคุณมีเกณฑ์จะได้บ้านจะได้รถจะได้ทรัพย์สินอสังหาและอีกความหมายก็คือนะคะคุณจะได้เงินได้ทรัพย์สินจากผู้ใหญ่หรือว่าคนในครอบครัว เอาล่ะอีกเรื่องนะคะที่เราจะลืมไปไม่ได้นั่นก็คือในเรื่องของความดวงดีนะคะลาภลอยที่จะมีเข้ามาอีกเช่นกันพระเกตุโคจรเป็นลาภะค่ะนั่นก็แปลว่าคุณจะเป็นลัคนาราศีที่ค่อนข้างจะดวงเฮงนะคะแล้วก็มีเกณฑ์จะถูกหวยจะรวยทรัพย์จะมีลาภลอยเข้ามาดังนั้นค่ะใครที่อาจจะชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคุณอาจจะต้องเน้นเลขที่ได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไม่ว่าจะเป็นเลขธูปเลขหางประทัดเลขยอดทำบุญบริจาคทอดกฐินก็นับว่าน่าจะนำพาโชคลาภมาให้กับคุณนะคะ ดวงความรักก็สำหรับความรักของชาวกรกฎนั้นนะคะก็อาจจะต้องแบ่งเป็น2แบบค่ะเอาเป็นว่าคู่ไหนที่ยังรักกันอยู่นะคะพอดาวเสาร์กลับมาเดินหน้าได้ก็น่าจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณต้องหันหน้ามาคุยกันมาปรับความเข้าใจกันแล้วลองปรับจูนกันใหม่ความรักความสัมพันธ์ของคุณก็มีโอกาสจะได้ไปต่อนะคะแต่ถ้าหากคู่ไหนที่มันอาจจะไปต่อไม่ไหวเมื่อดาวเสาร์เดินหน้าแบบนี้ก็แปลว่าใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดนะคะใกล้ถึงจุดที่จะต้องแยกทางกันเดินแล้วนะคะก็ถือว่าอีกไม่นานเนาะชาวกรกฎอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณแต่ถ้าใครที่ยังโสดนะคะหรือว่าคู่ไหนที่ไม่ได้มีปัญหาทางความรักนั้นนะคะดาวศุกร์เมื่ออยู่ในราศีกันนั้นจะทำให้คุณเป็นที่หมายปองจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาคุยเข้ามาทักเยอะมากดังนั้นคุณอาจจะต้องพยายามบริหารเสน่ห์กันให้ดีด้วยนะคะ ดวงสุขภาพก็ถือว่าช่วงนี้นะคะชาวกรกฎนั้นไม่ได้มีเกณฑ์ที่น่าเป็นห่วงอะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพค่ะถือว่าคุณจะแข็งแรงดีเนาะถ้าเคยป่วยอาการก็จะดีขึ้นแต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องระวังนั้นก็คือบางทีค่ะมันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นในบ้านเรือนนะคะบางทีญาติพี่น้องจะทะเลาะกันหรือว่าอยู่ๆอุปกรณ์เครื่องใช้รถรายวดยานพาหนะจะพังจะใช้งานไม่ได้จนคุณต้องซ่อมหรือว่าซื้อใหม่นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจาก Channel พี่คิม 563 ด้วยนะคะยังไงแม่หมอรบกวนค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้กับทีมงานนะคะในการที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมากันเรื่อยๆด้วยนะคะสุดท้ายนี้ค่ะแม่หมอก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนาะทุกคนเลยค่ะขอให้คุณมีความสุขนะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงและใครที่ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลกันทุกๆคนเลยนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ